เอ๊ะ มันคืออะไรนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ผู้ที่รับชมและผู้ติดตามทางยูทูบทุกคนเด้อค่ะ มื้อนี้เหมียวสิพามาเบิ่งวิธีการต้มผักขี้เหล็กจั่งใดบ่ให้ขมแฮง ต้มจั่งใดบ่ให้เละ และสามารถเก็บไว้ได้โดนเป็นปีนะคะ ช่วงนี้เทศกาลของผักขี้เหล็กเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าเริ่มเข้าสู่หน้าฝนนะคะ ผักขี้เหล็กเพิ่นกะแทงยอดออกมาหลาย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เฮามาเบิ่งกันเลยเด้อจ้า ว่าเฮ็ดจั่งใดมันจั่งค่อยบ่ขมแฮงนะคะ เฮากะเด็ดผักขี้เหล็ก ถ้าเป็นใบอ่อนเฮากะสามารถนำไปต้มได้เลย ถ้าเป็นใบค่อนข้างที่สิแก่ค่ะ เฮากะรูดเอาเฉพาะใบนะคะ รูดเอาเฉพาะใบมาต้ม เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ามันสิเบิดในถาดพุ้นล่ะค่ะ เฮากะเด็ดไป ผู้ใดมักใบแก่ก็ได้ค่ะ ใบแก่กะมีสรรพคุณทางยาคือกันเด้อค่ะ ผักขี้เหล็กอีกหนึ่งปัจจัยหลักบ่ให้มันขมแฮงนะคะ ก็คือเฮาต้องรอน้ำให้เดือด เดือดปุดๆได้ยิ่งดีค่ะ จากนั้นเฮาก็ใส่เกลือลงไปนะคะ ผักขี้เหล็กก่อนที่สินำมาต้ม ควรล้างน้ำให้เรียบร้อย ให้สะอาดจักน้ำหนึ่งก่อน เฮาก็เอาผักขี้เหล็กลงไปต้มเลยค่ะ ห้ามใช้ทัพพีคนนะคะ ต้มคือต้มเฉยๆ แล้วก็ใช้ทัพพีกดลักษณะแบบนี้ค่ะ การต้มในน้ำเดือดจะช่วยให้น้ำร้อนๆนี่ค่ะ ดึงความขมของผักขี้เหล็กออกมา จากนั้นเฮาก็เย็นน้ำทิ้งออก เฮาสิต้มสองน้ำเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ น้ำที่หนึ่งก็เสร็จแล้วเรียบร้อย ก็ตักพักไว้นะคะ จากนั้นเริ่มต้นน้ำที่สอง เฮาก็เฮ็ดขั้นตอนการต้มคือเก่านี่แหละค่ะ เปลี่ยนน้ำ ตั้งหม้อให้น้ำเดือดนะคะ ตั้งหม้อให้น้ำเดือดคือเก่า ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เอาผักขี้เหล็กที่ต้มแล้วน้ำที่หนึ่งมาต้มรอบที่สองค่ะ ต้ม 30 นาที ทั้งรอบที่หนึ่งรอบที่สองเด้อค่ะ ถ้าเกิดว่าผู้ใดมักความขมแฮงก็ต้มเพียงแค่น้ำเดียวก็ได้ แต่เหมียวก็มักขมระดับปานกลางนะคะ ก็เลยต้องต้มสองน้ำ ต้ม 30 นาทีคือเก่าเด้อจ้า ที่สำคัญเหมียวสิบ่คนเลยนะคะ การต้มผักขี้เหล็กบ่ให้มันเละก็คือเฮาสิบ่คนเลยค่ะ เฮาใส่เพียงแค่ทัพพีหรือใส่ช้อนก็ได้ กดกดกดให้น้ำมันท่วมใบผักขี้เหล็ก ปิดฝาหม้อให้สนิทนำเด้อค่ะ หลังจากต้มแล้วค่ะ ให้เตรียมน้ำเย็นไว้ถ้าล้างทำความสะอาด บีบน้ำออกให้สะเด็ดน้ำ เก็บใส่กล่องพลาสติก ปิดฝาให้สนิท แล้วนำไปใส่ในช่องฟรีซได้ค่ะ สามารถเก็บได้โดนเป็นปีค่ะ เวลาเฮาสิกิน เฮาจั่งค่อยเอาออกมาทีละก้อนสองก้อนก็ได้ ลองเบิ่งเด้อจ้า วิธีการนี้ซ่อยเฮ็ดให้ใบผักขี้เหล็กบ่ขมแฮงจ้า ขอบคุณซุคนที่เข้ามาให้กำลังใจภายในมื้อนี้เด้อจ้า พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า